สวัสดีครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ เรายังอยู่ในวิชาเทคโนโลยีปิโตรเคมีนะครับ หน่วยเรียนที่ 4 เคมีของคาร์บอน 1 เรากันอยู่ในหัวข้อ การเตรียมเมทิลามีนนะครับ หรือว่าโมโนเมทิลามีนนะครับ รายละเอียดเรามาดูกัน นะครับ ตัวเมทิลามีนนะครับก็จะมีสูตร สารประกอบอินทรีย์เป็นดังนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือโมโนเมทิลามีนนะครับ เขาจะเป็นแก๊สที่ไม่มีสีนะครับ เป็นอนุพันธ์ของแอมโมเนียนะครับ เมทิลามีนถูกใช้เป็นสารป้อนในอุตสาหกรรมยา สารกำจัดศัตรูพืชนะครับ และถูกนำไปใช้ในการเตรียมสารลดแรงตึงผิวนะครับ รายละเอียดเนี่ยครูก็อยากให้เราสืบค้นเพิ่มเติมนะครับ คงไม่ได้พอแค่ ในที่ครูสอนเท่านั้นนะครับ ลองค้นง่ายๆนะครับ เมทิลามีน แล้วก็วิกิพีเดีย นะครับ ก็จะเห็นสูตรโครงสร้างของเมทิลามีนนะครับ การใช้ประโยชน์การผลิตต่างๆ นานานะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเราไปดูกันในส่วนที่ครูสอนนะครับ แต่ว่าอยากให้สืบค้นค้นคว้าเพิ่มเติมด้วย ไม่ได้พอแค่ที่ครูสอนนะครับ สำหรับการเร่งปฏิกิริยาการเตรียมเมทิลามีนนะครับ การเตรียมเมทิลามีนเนี่ยสามารถเตรียมได้จากสารตั้งต้นที่เป็นเมทานอลกับแอมโมเนียนะครับ ถ้าใช้ petrochemical feedstock ก็จะต้องเป็นคาร์บอนมอนอกไซด์บวกไฮโดรเจนก็คือ syngas สำหรับเตรียมเมทานอลถูกไหมครับ แล้วก็เป็นแอมโมเนียนะครับ เราก็จะได้โมโนเมทิลามีน แล้วก็น้ำเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ ปฏิกิริยาเกิดขึ้นที่อุณหภูมิ 500 องศาเซลเซียส ความดัน 20 บรรยากาศนะครับ ตัวเร่งปฏิกิริยาที่ใช้เป็นซิลิก้าอลูมินาหรือฟอสเฟตนะครับ ในเวลาผลิตจริงเนี่ยนะครับ เราจะไม่ได้แค่โมโนเมทิลามีนนะครับ มันสามารถทำปฏิกิริยากับเมทานอลที่เป็นสารตั้งต้นเพิ่มได้นะครับ มันก็จะเกิดเป็นไดเมทิลามีน ถ้าไดเมทิลามีนนะครับทำปฏิกิริยากับเมทานอลเพิ่มก็จะได้ไตรเมทิลามีนนะครับ ที่สมดุลของปฏิกิริยานะครับ จะได้เมทิลามีนอยู่ที่ 43% ไดเมทิลามีนอยู่ที่ 24% แล้วก็ไตรเมทิลามีนอยู่ที่ 33% นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาต้องการไดเมทิลามีนมากนะครับ เขาก็ต้อง feed เจ้าเมทิลามีนเนี่ยโมโนเมทิลามีนเนี่ยเข้าไปทำปฏิกิริยาเพื่อให้ได้เป็นไดเมทิลามีนมากขึ้นนะครับ แล้วเขาก็มีกระบวนการแยกโดยใช้ซีโอไลท์นะครับ ซึ่งงานวิจัยนี้นะครับก็ยังฮอตฮิตติดลมอยู่นะครับ ก็ยังมีการศึกษาอยู่นะครับ เท่าที่ครูสืบค้นคร่าวๆนะครับ เราลองสืบค้นเพิ่มเติม ก็จะมีงานวิจัยนะครับ โดยการใช้พวกซีโอไลท์ชนิดใหม่ๆนะครับ ในการสังเคราะห์เมทาลามีนนะครับ โดยซีโอไลท์เนี่ยก็จะช่วยเป็นทำหน้าที่เหมือนเป็น shape selective catalyst นะครับ คือรูปร่างโครงสร้างของซีโอไลท์เนี่ยจะช่วยกำหนดการเลือกสรรการเกิดผลิตภัณฑ์นะครับ ให้มีโมโนเมทาลีนมาก มีได โมโนเมทาลามีนมากแล้วก็ไดเมทาลามีนมากนะครับ เขาทำแผนภาพสรุปไว้นะครับ ตัวเมทานอลก็คือตัวนี้นะครับ CH3OH ทำยากับ NH3 แอมโมเนียนะครับ ปฏิกิริยาเกิดขึ้นภายในรูพรุนของซีโอไลท์ชนิดใหม่นะครับ ที่เขาเตรียมขึ้นมา แล้วก็มีการเลือกสรรการเกิดผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับ ได้โมโนเมทาลามีนและไดเมทาลามีนจำนวน 87% นะครับ มีเปอร์เซ็นต์การเลือกสรร selectivity นี่คือการเลือกสรรนะครับ เห็นไหมครับ ค่อนข้างสูงทีเดียว 87% นะครับ เทียบกับงานวิจัยเดิมของเรา 43 บวก 24 4 5 6 67% นะครับ ก็สูงขึ้นมานะครับ เราไปอ่านได้ใน paper นี้นะครับ อันนี้ paper เก่าตั้งแต่ปี 2011 นะครับ 2011 2011 ลองสืบค้นงานวิจัยใหม่ๆดูนะครับ เผื่อจะมีอะไรที่ใหม่กว่านี้นะครับ อันนี้ครูสืบค้นคร่าวๆนะครับ เรามาดูต่อนะครับสำหรับกระบวนการผลิตเมทาลามีนนะครับ วิธีการก็คือเขาก็จะทำการป้อนเมทานอลแล้วก็แอมโมเนียซึ่งเป็นสารตั้งต้นเข้าไปใน reactor ซึ่งภายในก็บรรจุตัวเร่งปฏิกิริยาเอาไว้นะครับแอมโมเนียส่วนที่เกินออกมาเนี่ยนะครับ อันนี้ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นนะครับ พร้อมที่สารตั้งต้นที่ไม่ทำปฏิกิริยาก็จะถูกป้อนกลับมาที่แอมโมเนียคอลัมน์นะครับแอมโมเนียคอลัมน์แอมโมเนียส่วนเกินก็จะถูกป้อนกลับมาเพื่อให้ทำปฏิกิริยาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะถูกส่งไปยังโมโนเมทาลามีนคอลัมน์เพื่อแยกโมโนเมทาลามีนออกมานะครับ ส่วนผลิตภัณฑ์ที่ใหญ่ขึ้นที่เป็นไดเมทาลามีน DMA แล้วก็ไตรเมทาลามีน TMA นะครับ ก็จะถูกส่งเข้าไปนะครับเมทานอลส่วนที่เข้าสู่เมทานอล recovery column นะครับ เมทานอลส่วนเกินก็จะถูกแยกออกมานะครับ ก็สามารถป้อนกลับเข้าไปทำปฏิกิริยาได้ ส่วนไดเมทาลามีนและไตรเมทาลามีนนะครับ ก็จะถูกส่งเข้าไปยังหอดูดซึมนะครับ absorber ซึ่งภายในก็จะบรรจุ ตัวดูดซึมก็คือ normal heptane ทำหน้าที่เป็นตัวทำลายนะครับ ไดเมทาลามีนก็จะถูกแยกด้านบนนะครับ ส่วนไตรเมทาลามีนก็จะถูกแยกในอีกหอหนึ่งนะครับ TMA column solvent ก็คือ normal heptane ก็จะถูกแยกออกมานะครับ รายละเอียดครูอธิบายไว้อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้น่าจะจบลงสั้นๆแบบนี้นะครับสำหรับกระบวนการเตรียมเมทาลามีน ย้ำว่าเราไม่ได้แค่เมทาลามีนนะครับ ปฏิกิริยายังสามารถเกิดต่อเนื่องได้ เพราะฉะนั้นการปรับอัตราส่วนระหว่างเมทานอล กับแอมโมเนียก็จะมีส่วนช่วยในการกำหนดการเลือกสรรผลิตภัณฑ์นะครับ หรือใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาในการกำหนดการเลือกสรรผลิตภัณฑ์ หรือมีการป้อนกลับของสาร อย่างเช่น อยากได้ไดเมทิลามีนมากก็ feed โมโนเมทิลามีนกลับเข้าไปเพื่อให้ทำปฏิกิริยาเกิดเป็นไดเมทิลามีนในปริมาณที่เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอยากได้ผลิตภัณฑ์ตัวใดเราสามารถควบคุมได้จากกระบวนการผลิตนะครับ คลิปนี้ครูจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ